สวัสดีค่ะ พบกับปิงจิราภาในรายการ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิงพาทุกคนมาที่บ้านพฤกษา เก้าสิบหกทับหนึ่ง นะคะ อยู่ที่คลองหลวงคลองสองปทุมธานีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นโซนย่านรังสิตคลองสองนั่นเองค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ที่ปิงพาทุกคนมาก็คือบ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับหนึ่งสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นบ้านหลังมุม แล้วก็บ้านหลังแรกถ้าเราเข้ามาจากป้อมยามเนี่ยก็คือเห็นบ้านหลังนี้เลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอย สามสิบเอ็ด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวภายในจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ไว้สำหรับจอดรถอยู่หนึ่งคันค่ะ และเข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ สิ่งแรกที่จะเจอก็คือห้องโถงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณนี้ที่ปิ๊งยืนอยู่เลยค่ะ และด้านหลังปิ๊งนี้นะคะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ และในด้านตรงข้ามนะคะ ก็คือจะมี built-in ให้บางส่วนแล้วเป็นในเรื่องของชั้นวางทีวีค่ะ ส่วนถัดมานะคะ เราถัดมาเลยนะคะ ก็จะเป็นในบริเวณที่เราสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมี built-in ให้บางส่วนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของต่างๆนะคะ รวมถึงมีเครื่องปรับอากาศให้อีกหนึ่งเครื่องค่ะ และอีกหนึ่งบริเวณสำหรับห้องโถงนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์เหมือนที่ปิงยื่นอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นพื้นที่สำหรับจัดเตรียมอาหารได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นชั้นวางรองเท้าเก็บรองเท้าเก็บเสื้อผ้าก็สามารถทำได้ค่ะ และภายในชั้นหนึ่งของเรานี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันและกว้างมากเลยค่ะ และถัดมานะคะ เดี๋ยวปิงจะพาเข้าไปดูห้องครัวกันค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เป็นประตูไปห้องครัวค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะ ปิงก็อยู่ในบริเวณของห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งห้องครัวจะเห็นได้ว่ามีการปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มี built-in top นะคะ แล้วก็ซิงค์ไว้สำหรับล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งภายในห้องครัวนะคะ สามารถทำเป็นบริเวณซักล้างได้อีกด้วยค่ะ และก็ยังจะมีประตูที่เชื่อมไปยังส่วนต่อเติมของบ้านได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้มีการต่อเติมพื้นที่บริเวณข้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นด้านซ้ายของตัวบ้านนั่นเอง นั่นก็คือบริเวณที่ปิ๊งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดิมทีจะเป็นพื้นที่สวนค่ะ แต่ว่าเขาได้มีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้มีประตูสามารถเชื่อมเปิดออกไปข้างนอกได้อีกเช่นกันค่ะ สามารถทำเป็นได้ทั้งร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ท หรือใครจะทำเป็นสำนักงานออฟฟิศก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะบิงก็อยู่ตรงบันไดค่ะที่พาขึ้นไปชั้นสองของตัวบ้านค่ะเดี๋ยวบิงจะพาขึ้นไปดูข้างบนเลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกันค่ะโดยจะเป็นห้องนอนเล็กสองห้องนอนค่ะแล้วก็จะมีหนึ่งห้องนอนใหญ่ที่เป็นห้องนอน Master Bedroom ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะและบริเวณส่วนกลางของชั้นสองนะคะก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องค่ะซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะและห้องน้ำก็มีขนาดกว้างสามารถใช้งานร่วมกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนแรกค่ะเป็นห้องนอน Master Bedroom หรือห้องนอนใหญ่ของตัวบ้านซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองค่ะโดยภายในห้องนอนนะคะมีขนาดกว้างสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ถึงหกฟุตได้เลยค่ะแล้วก็มีพื้นที่สำหรับ built-in ชั้นวางทีวีรวมถึงทำเป็น walk-in closet โต๊ะเครื่องแป้งได้อีกด้วยค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะซึ่งห้องนอนเล็กก็จะมีขนาดกว้างสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้อีกเช่นกันค่ะแล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยและภายในห้องนอนเล็กนะคะก็จะมีหน้าต่างที่เป็นกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ถึงสองจุดค่ะสามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทได้ค่ะ ส่วนห้องนอนสุดท้ายนะคะก็เป็นห้องนอนที่สามค่ะซึ่งเป็นห้องนอนเล็กอีกเช่นกันค่ะซึ่งภายในห้องนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างที่เป็นกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่อยู่หนึ่งบานค่ะใครที่ไม่ได้อยากทำเป็นห้องนอนนะคะก็สามารถทำเป็นห้องพระหรือทำเป็น walk-in closet ได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษา เก้าสิบหกทับหนึ่ง รังสิต คลองหลวง เริ่มต้นที่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับไปทางถนนรังสิตนครนายก สองจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรังสิตนครนายก สามสิบเอ็ด ขับต่อไปอีก เจ็ดจุดสาม กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับหนึ่งสอง หลังนี้นะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมและต่อเติมพื้นที่ด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในโครงการบ้านพฤกษา เก้าสิบหกทับหนึ่ง รังสิตคลองหลวงนั่นเองค่ะซึ่งเป็นทำเลที่เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกค่ะไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิต Dream World บิ๊กซีต่างๆนะคะรวมถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตได้อีกด้วยค่ะและใครนะคะที่สนใจอยากยื่นขอเสนอสินเชื่อก็สามารถยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะใครกำลังตามหาบ้านคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอยู่นะคะสามารถติดตามเราใน อี พี ถัดๆไปได้นะคะหรือสามารถติดตามได้ที่โซเชียลมีเดียทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่ J Asset Management และวันนี้ปิงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าเรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ